แพทย์แผนไทยแนะนำสมุนไพรใกล้ตัวใช้สะดวกป้องกันโรคไข้เลือดออก พร้อมแนะวิธีการทำสเปรย์ไล่กันยุงเองครัวเรือนอย่างง่าย ย้ำป้องกันก่อนป่วย แพทย์เกียรติภูมิ วงศ์ขจร อธิการบดีกรมการแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือกกล่าว ช่วงนี้ฝนตกชุกทำให้เกิดน้ำขัง เกิดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงเพิ่มขึ้น ภาชนะที่ใช้ต้องมีฝาให้มิดชิด ใช้ทรายเบสจำกัดน้ำลายในภาชนะใสทำบริเวณรอบบ้านให้สะอาดไม่มีมุมอึดอัด เพื่อทำให้เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายและอีกหนึ่งวิธีป้องกันยุงคือการใช้สมุนไพรใกล้ตัวใช้ประโยชน์ป้องกันไม่ให้ยุงถูกกัด หก สมุนไพรกันยุงหาง่ายใช้สะดวก หนึ่ง ตะไคร้หอม สอง ยูคาลิปตัส สาม ผิวมะกรูด สี่ ผิวส้ม ห้า โหระพา หก สะระแหน่ หก สมุนไพรกันยุง ตะไคร้ ยูคาลิปตัส เนื่องจากสมุนไพรดังกล่าวมีสารสำคัญในการออกฤทธิ์ไล่ยุง เช่น น้ำมันหอมระเหยจากการบูร ยูคาลิปตัส ตะไคร้ ใบมะกรูด วิธีการนำมาใช้แบบโบราณพื้นบ้านเพียงแค่นำสมุนไพรที่กล่าวข้างต้นอย่างใดอย่างหนึ่งมาทุบหรือบดขยี้ หนึ่ง หั่นตะไคร้หอมเป็นชิ้นเล็กๆ ห่อด้วยผ้าขาวบาง หั่นผิวใบมะกรูดเล็กๆประมาณห้าสิบกรัมต่อด้วยผ้าขาวบางเหมือนตะไคร้หอม น้ำห่อตะไคร้หอมและห่อผิวใบมะกรูด ใส่ลงในโหลแก้ว หลังจากใช้สมุนไพรไล่ยุงเพื่อป้องกันโรคไข้เลือดออก ก็ควรจำกัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลาย หลีกเลี่ยงการเข้าไปอยู่ในสถานที่ที่มียุงชุกชุม หากต้องการเข้าไปในป่าควรพยายามใช้ยากันยุง สมุนไพร